บั้งไฟล้านสร้างของไผครับ ของสร้างบ่คือได้ข่าวว่า หมอสร้าง
ของ มาจากหนองบัวลำพูแล้วครับศรีบุญเรืองศรีบุญเรืองครับ
โอ้บ่แม่น
สร้างศิลป์โนนสังนะครับ
โอ้ยศิลป์ พ่อศิลป์เราเคยไปได้เนาะ
ครับผม
เขาน้ำศิลป์ประจำ
อย่าลืมนะพ่อเด้อ
ครับครับ
บ่ต้องไหว
ไปอยู่แล้วผมไป
บั้งไฟหมื่นนี่นับบ่ได้ครับ
ผมไปเล่นทุกปีอยู่แล้วผมไปทุกปีอยู่แล้ว
บั้งไฟหมื่นครับ
งามไหมงามไหมเขาเสีย
แม่นเขาสิย้านพ่อ แม่นนี่ดี
บ่ย่านบ่มีเงิน
ย้านบ่มีเงินเล่น เป็นบ่พ่อ
งามเลยครับ
มันพลิกปั๊บ
ใส่นี่มา ใส่จักสั้นนะ ใส่จักสั้นนะ
เบิดกัน
ใส่
วันนี้300กว่า พูดแต่เขาสั่งมาจากอุบล
อาจารย์นำมาบั้งไฟครับ ครับ บุญประจำปีบ้านเราครับ ถึงฤดู บุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟเดือน6
ให้เราถูกใจเราโลด
ติดใจแล้วนะเสียพอแล้วนะ
บ่ฮู้ดอกว่าไปแล้วมันสิเป็นจังได
ครับ แต่เฮ็ดงามดีครับผม
งูกินเขียด งูกินเขียดท้องไข่ข้างล่างดิ
ผมไม่ได้รถผมว่าสิรถ
เห็นที่แรกว่ามันทอซี่ไว้
ตอนที่บ้านผมก็ซ้ำกันนี่แหละ
การทอซี่ บอก
โอ้
ท่ออะไรครับอาจารย์ ท่อจักนิ้วครับ
ท่อสาม
ท่อ3 นิ้วเนาะ
ติดไปรถมันได้
อ้วนคักเนาะครับเนาะ
มันได้ยืด
บักอ้วนนึงเลย
หาหางมันสิก็ปวดเนี่ย
โอ้วางไหนอาจารย์
วางไหนก็ตายก้อนเจ้าแล้ว
แล้วบอกเมื่อกี้
บ่จูบเมื่อวานนี่
บ่
เพื่อสักครู่เพื่อเขา
วานสิบ่ออกขาน
ท่านก็ได้
จะว่าตายก้อนผมเด้อตายก้อน บ่มีผู้ไปชงสการนะอย่างน้อยบ่มีผู้สวดให้
<laughs>
เป็นยังไงทีนี้ พระผู้เดช
อันนี้เป็นไม้ล่างนะครับ ไม้ล่างแม่นไม้ตาลบ่ครับ
จังว่าไม้หยังบุนะ
ไม้ตาลผมว่ามันไม้ตาลนะ เส้นตาล
ไม้หยังบุ
ไม่ล่างเขาจะไปตั้งหลายอัน
มันกามมาอันกาม
ต้นเป็น
การไม้ล้านบ่
แม่นบ่ครับ ผมเคยเพิ่นเอาต้นตาลบ่เพิ่นมาเฮ็ด
ต้นตาลเส้นใหญ่กว่าเส้นที่กว่านี้ อันนี้การล้าน
ครับ
ละ
ล้านใหญ่ๆเฮาเนาะ
การล้านบักใหญ่ๆ
อันใหญ่ๆใบขาวๆเนาะครับเนาะ
เว้ย เว้ย ไปเฮ็ด
เดี๋ยวพาเบิ่งตอนเพิ่นจุดนะครับ
บ่เห็นอ้วนทีละก็เขาสิเลี้ยงเนาะ
เริ่มวางแล้วครับ พ่อตา พ่อตาเราเริ่มล้างบั้งไฟแล้ว
ได้เวลา ได้เวลา
เริ่มแหย่รูแล้ว
อ้าว ปู่เอ้ย ฝากยามฝากนี่ให้แหน่เด้อ อยากบั้งไฟแล้วบัดนี้ อ้าว มีโชคมีลาภ เบิ่งโลมื้อนี้ ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ เด้อ
ทำเวลาได้ละหลาย